Wpsolarcell นะครับวันนี้เราทีมงานนะครับ ทาง wpsolarcell เรามาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับหรือโคราชนั่นแหละครับสองก็คืออำเภอขามสแกแสงนะครับ อันนี้เป็นบ้านอะไรครับนี่ บ้านอะไรเนี่ย
ไหนไปขาม
บ้านขามเนาะ
ไปขามเลยหนองมะค่า
ตำบลขาม อ๋อหนองมะค่าหนองมะค่าโอเคนะครับ
อำเภอขาม
พอดีทางเส้นนี้นะครับทางเส้นนี้นี่ค่อนข้างลำบากนิดนึงแล้วก็ไฟฟ้ายังมาไม่ถึงนะครับมีหลายบ้านเลยนะครับเนี่ยครับ พี่เขาบอกว่านะครับตอนนี้แค่1 กิโลนะครับ ทางเส้นนี้นะครับมาจากตัวอำเภอนะครับจะอยู่หลังโรงเรียนมัธยมเนี่ยนะครับทางลำบากค่อนข้างลำบากแล้วก็ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้ามาไม่ถึงนะครับตรงนี้นะครับ ทางค่อนข้างลำบากนะครับเละหน่อยนะครับรถสัญจรไปมาเนาะโอเคนะครับตอนนี้ก็ทางบ้านพี่เขาเนี่ย เพิ่งได้สร้างใหม่ๆนะครับเป็นบ้านเพิ่งสร้างเป็นบ้านทรงน็อกดาวน์ทรงโมเดิร์น นะครับทางทีมงาน WP Solar Cell นะครับก็ได้มาทำการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์อันนี้ชุดหนึ่งแผงครับ340 วัตต์นะครับอยู่บนหลังคาเนี่ยชุดหนึ่งแผง พอดีว่า ทางพี่เขาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวสะสมงบอีกประมาณนึงจะเพิ่มวัตต์เพิ่มแผงเพิ่มแบตตอนนี้ใช้ไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยไปกับบ้านเยอะค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้ก็จะเก็บ ทุนเอาไว้ก่อนนะครับจะต่อเพิ่มแผงเนี่ยนะครับจากซ้ายมือเนี่ยให้เป็นนู่นไปถัดไปฝั่งขวามือนะครับแกบอกจะใส่เต็มหลังคาเลยนะครับตราบใดที่ไฟฟ้าหลวงยังมาไม่ถึงแกว่าอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยว
วอนขอด้วยวอนขอไป
แล้วมีตานะครับแกบอกว่าวอนขอทางรัฐบาลให้ตรวจสอบ
ตาน่ะอยู่มาตั้ง20 ปีแล้วยังไม่มีเลย
นี่นะครับตาบ้านแกอยู่ตรงนี้นะครับบ้านแกอยู่ถัดไปเนี่ยครับเพราะว่าตาเนี่ยแกเป็นกับพี่เนี่ยเป็นพ่อลูกกันนะครับก็เนี่ยแกอาศัยบอกว่าเนี่ยอยู่นี่มัน20 ปี 30 ปีแล้วยังไฟฟ้ายังมาไม่ถึงถนนก็ยังลำบากอยู่นะครับทั้งที่ถนนใหญ่ก็ไม่ได้ไกลนะครับแค่กิโลเดียวเนี่ยจากนี่มา
นี่เดี๋ยวนี้ไฟฟ้านี่ห่างจากนี่ไป300-400 เมตร400 เมตรที่เสาไฟฟ้าเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับตู้ของ500 วัตต์เนาะเดี๋ยวจะสัมภาษณ์พี่เขาด้วยนะครับตู้รุ่นนี้500 วัตต์ นะครับ นี่นะครับ เป็น500 วัตต์ เป็นรุ่นที่ฉายพัดลมดูทีวี แล้วก็เปิดทีมงานเรามาเปิดทีวีให้ดูหน่อยสิทีวีจอแบนนะครับมีหลายท่านแฟนคลับเนี่ยติดตามผลงานเรานะครับทาง WP เนี่ย หลายท่านอยากจะเห็นผลงานว่ามันใช้อะไรได้บ้าง500 วัตต์เมื่อวานมีแฟนคลับโทรมานะครับหลายท่านเลยนะครับอยากสงสัยนะครับว่าชุด รุ่น500 วัตต์เนี่ยมันใช้อะไรได้บ้างนะครับก็มีพัดลมดูทีวีสว่านหินเจียเครื่องมือช่างนะครับใช้ได้นะครับ นี่นะครับพัดลมแล้วก็หล
ทีวียังไม่ได้ตั้งเสาเลย
อดไฟแสงสว่างนะครับแต่ตอนนี้เปิดทีวีนะครับ บ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับยังไม่ได้เดินระบบ
ยังไม่ได้ตั้ง
นี่นะครับแกบอกยังไม่ทันได้เข้าที่หลอดไฟฟ้าอะไรยังไม่ทันได้ติดตั้งนะครับเดี๋ยวจะมีช่างไฟฟ้าเนี่ยนะครับมาเหมาอีกทีนึงนะครับอันนี้คือหน่วยงานเนาะของเราทำระบบพลังงานแสงอาทิตย์แต่ว่าทางตาแกบอกว่ายังไงก็ทำสายย้อยลงมาให้หน่อยนี่นะครับ <laughs> ใช้อันนี้ใช้ไปก่อนนะครับสามารถเสียบเข้าไปในห้องนอนมีห้องนอนโอ้อย่างดีเลย งบหลังนี้ทำเท่าไหร่ครับตาเนี่ยงบ
250,000
ต้องเป็นงาน
250,000นะครับงบมีห้องนอน2ห้องแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับนู่นมี
มีห้องน้ำห้องครัว
ห้องครัวมีโอ้กว้างน่าดูนะครับพื้นที่กว้างครับ คุ้มค่าครับเนี่ย งบ 250,000
พื้นที่80 ตารางเมตร
10พื้นที่80ตารางเมตรแกว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้นะครับทีวียังไม่มีเสาอากาศตอนนี้แกเปิดให้ดูก่อนนะครับว่า นะครับโอเคนะครับจอแบนก็อยู่ราวๆประมาณ30นิ้วได้ป่ะประมาณ
32
32นิ้วนะครับนี่นะครับติดนะครับแล้วแค่ต่อเสาอากาศก็ดูได้แล้วก็พัดลมพัดลมเปิดพัดลมด้วยตัวนึง
นี่พัดลม
พัดลมเปิดด้วยครับพัดลม
นี่ท้ายไปมูนี่โอ่งโซฟานี่ท้ายไว้มันที่ได้
เดี๋ยวสัมภาษณ์เนาะทาง พี่เขานิดนึงนะครับว่าเป็นความจำเป็นยังไงนะครับ
โอ้จำเป็นมากๆเลยทนายเลยไฟไม่มี
โอ้ย พัดลมติด
<laughs> นี่นะครับพัดลมนะครับโอเคนะครับเสียงนิ่มนะครับเป็นระบบ pure sine wave นะครับ ของทางร้านเรานะครับไม่ใช่ของตลาดนะครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นระบบ pure sine wave มีระบบ ชาร์จในตัวนะครับติดตั้งง่ายนะครับท่านใดที่สั่งซื้อทางร้านไปนะครับทางร้านไม่มีสายอุปกรณ์ให้เรียบร้อยหมดนะครับเพียงแต่แค่ไปจ้ำแผงจ้ำแบตแค่นั้นนะครับใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับติดตั้งง่ายนะครับใครๆก็ทำได้นะครับขอให้เป็น มีความรู้พื้นฐานนิดนึงนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยครับพี่ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่อำเภอขามสะแกแสงค่ะ จังหวัดนครราชสีมาหมู่บ้านนี้หมู่บ้านหนองมะค่าค่ะ
บ้าน ไม่ไกลจากตัวอำเภอ
หมู่ที่13
ไม่ไกลจากถนนใหญ่1 กิโลค่ะ เข้ามา1 กิโลค่ะ จากถนนใหญ่ถนนมิตรภาพเลยค่ะ1 กิโล
ไฟฟ้าว่าไงครับการไฟฟ้า
ไฟฟ้าไม่สะดวกเลย ไม่มีหนึ่ง
เขารอบ้านอีกประมาณ
เขาต้องรอบ้านอีกหลายหลัง
เป็น แล้วก็จะขยายเขตมา
ใช่เขาถึงจะขยายเขตมาได้
10 ปีจะมีโอกาสได้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราก็ไม่แน่ใจ
น้ำประปาก็ไม่มี
<laughs> น้ำประปา
น้ำประปาก็ยังไม่มีแต่เขามีสายวางผ่านหน้าบ้านเราแต่เขาไม่เดินเขาต้องรอแบบอบตขยายเขต
ก็ไม่มี โอ้โห อ๋อ อ๋อครับนี่แหละครับ
แต่เมนมันผ่านแล้วเมนไฟฟ้าผ่านแล้ว
แต่สายใหญ่มีอยู่แล้วสายใหญ่เขาวางไว้แล้ว
สายใหญ่สายเมนมี สายใหญ่สายเมนมีนะครับแต่ว่า
เราต้องรอ
ยังไม่ทันได้ต่อท่อย่อยมาใช้ในบ้านเพียงแค่นั้นแล้วใช้น้ำอะไรอยู่ครับตอนนี้น้
ใช้น้ำบาดาลน้ำฝ
น้ำบ่อ
ำก็คือใช้เครื่องปั่นขึ้นมาอยู่
น
ใช้เครื่องปั่นเครื่องยนต์เนาะโอเคครับแล้วก็เป็นแท้งอันนี้คือจุดประสงค์ที่ เอาโซลาร์เซลล์มาใช้เนี่ยคือ
เพราะว่าเรามีเด็กเราเด็กนักเรียนเราต้องโทรทัศน์เราต้องการแสงสว่างแล้วพัดลมกลางคืน
อ๋อ
ลาเด็ก
ครับ
เด็กเด็กเขาร้อน
ทำการบ้านนะ
เด็กๆเขาร้อนแล้วเด็กก็บางทีเรียนออนไลน์เราไม่มีที่ชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์อย่างเงี้ย
อ๋อถูกต้องครับ
ใช่เราต้องทำให้เด็กๆก่อน
เป็นลูกชายใช่ไหมครับ
ใช่ลูกชาย
ใช่ใช่
โอเคครับโอเคนี่คือความจำเป็นของพี่เขานะครับว่า
ใช่ความจำเป็นคือเราต้องให้เด็กก่อน
แล้วบ้านหลังนี้ทำนานหรือยังครับสร้างนานหรือยัง
โอ้2 ปีแล้ว 2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
2 ปีแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีไฟฟ้ามาแล้วมา
ไม่มีไม่มีไม่มีเราก็
ไม่มี ไม่มีใช้ไฟปั่นเนาะ
ใช้ไฟปั่นอย่างเดียว
อ๋อ
ใช้ไฟปั่นอย่างเดียว
ใช้เครื่องปั่นแล้วน้ำมันเครื่อง
ใช่โซล่าเครื่องรถไถ
ใช้
รถไถนา
เรานี่แหละ
ใช้ดีเซล
เดินน้ำเองคนน่ะ
โอ้เป็นเครื่องรถไถแกว่างั้น
เครื่องรถไถฉุดเอานั่นแหละโซล่านั่น
แล้วเสียงเครื่องก็ดัง
ว้าดัง
เอารถไถนาเราอะเมื่อก่อนอะรถไถ
น้ำมันเปลืองไหมค่อนข้างเปลืองไหม
เปลือง
เปลืองน้ำมันเปลือง
โอเคนะครับนี่นะครับ
โอ้ยวันอยากได้ไฟฟ้า
คือ ขอบคุณมากนะครับที่
เราก็อยากได้ไฟฟ้าแหละเพราะว่ามันแค่1 กิโลเองที่จะเข้ามาถึงเส้นนี้แต่มันไม่ได้ใช้
มันไม่ได้ไกลมันไม่ได้ไกลนะครับ
ถ้าไฟฟ้าเข้ามาทางนี้ประมาณกิโลนึงถ้าทางนี้400เมตร
ไม่ได้ไกล
ถ้าจะพระใหญ่มา
ถ้าทางน้ำบาดาลนี่ 400เมตรแค่นั้นเอง
อ๋อมันเหมือนกับว่าไฟฟ้าเนี่ยมันมาสองจุด
มันมาสองจุด
สองทางสองทาง
ถ้าตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ใกล้กว่าใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเราอยู่กึ่งกลาง
ถ้ามาจากเส้นนี้ อ๋อโอเคนะครับอันนี
แต่เราก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนเขาจะทำ
้คือในกรณีที่ไม่มีไฟฟ้านะครับตอนนี้ก็แกบอกว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับจะเข้ามาแต่ว่าอันนี้นะคือชุดนี้ใช้ คือสำรองใช้ไปก่อนแกว่าอย่างนี้
สำรองใช้ไปก่อนเพราะเด็กๆต้องเรียนออนไลน์
ครับผมอันนี้คือรุ่น500วัตต์นะครับรุ่น500วัตต์แต่ถ้ารุ่นวัตต์สูงๆเนี่ยจะใช้พวกแอร์พวกหุงข้าวตู้เย็นแต่ก็บอกว่าแกไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าเนาะ
ถ้าไม่มีมันก็แต่ว่าอนาคตมันต้องใช้
ครับแกบอกว่าไม่แน่นะครับเพราะว่าจะไปซักมือเครื่องซักผ้าจะไปซักมือมันก็ไม่ใช่แล้วครับเนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับแกบอกว่า
สักพักหนึ่งก่อน
ตอนนี้รวบ รวมทุนก่อนแกว่าอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้สร้างบ้านหมดไปค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้นะครับเอาที่พักอาศัยให้เรียบร้อยก่อนอันนี้ก็คือนะครับบ้านทรงเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ เมทัลชีตนะครับดูตัวอย่างไปเลยนะครับท่านใดแฟนคลับก็ที่สนใจนะครับอยาก
เป็นไงที่รถหัวประมาณเนี่ย
ทำบ้านทรงนี้ 250,000เองนะครับถือว่าไม่แพงนะครับ 250,000ถือว่ากว้างมากนะครับนอนมีที่ นั่งเล่นห้องนั่งเล่นโถงนี่กว้างมากเลยนะครับ ทีวีอันนี้เราเปิดนะครับ พัดลมได้เหมือนไฟฟ้าบ้านนะครับ ทางแฟนเพจทางแฟนคลับนะครับ อันนี้นะครับมีพามาดูอีกตัวอีกชิ้นหนึ่งคือเป็นแอร์ไม่ใช่แอร์เป็นเครื่องจักรที่แกบอกนะครับว่าเนี่ยจำเป็นมากๆพัดลมก็หลายตัวมีเครื่องซักผ้าอะไรครบหมดเลย นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับแกบอกว่าเดี๋ยวเรารวบรวมทุนให้อย่างที่บอกนะครับนี่ห้องครัวนะครับ โอเคนะครับ แฟนคลับนะครับติดต่อเบอร์ทางร้านนะครับ 0885946389 0916618439 นะครับเบอร์ทางร้านนะครับเมมเบอร์โทรไว้เราเด้งขึ้นไลน์ถ้าไม่เด้งก็ WP ID ตรงๆก็คือ WWP Solar Cell นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไม่นานจะมีหลอดไฟฟ้านะครับตอนนี้แกยังไม่ทันเข้าที่แกบอกว่าอีกสักวันสองวันนะครับเดี๋ยว <coughs> มีช่างมาเดินไฟฟ้าเนี่ยหลอดไฟหลอดแสงสว่างนะครับ <coughs> เพื่ออำนวยความสะดวกยามค่ำคืนนะครับอันนี้ยังต่อปลั๊กใช้อยู่ยังใช้ไฟปลั๊กอยู่นะครับ <laughs> โอเคนะครับติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับทางร้านยินดีให้บริการนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับติดตั้งง่ายนะครับตัวนี้นะครับมีแค่สายแบตเข้าไปสายแผงเข้าไปนะครับนี่สายแผงมาจากบนหลังคาเนี่ย1แผ่นนะครับ นี่นะครับเราติดไว้1แผ่นข้างบนนี่ลงมาปุ๊บมาเข้าตู้ปั๊บ
ขยับหลุด
แล้วก็ไฟแบ
ในทางก็
ตเตอรี่นะครับเป็นของมูลเลอร์นะครับนี่นะครับรูปใหม่แกะกล่องใหม่เอี่ยมนะครับเป็น deep cycle นะครับไม่ใช่ยังไม่ใช้แบตเป็นแบตน้ำเนาะเป็นแบต deep cycle สำหรับใช้กับโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็อายุการใช้งานก็ร่วมๆ5ปีนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะครับ อันนี้ถือว่าทนในระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับโปรดติดต่อนะครับ วันนี้ทางทีมงานก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ทางบ้านด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลมีแฟนเพจกับแฟน <coughs> ติดตามกันนะครับ แฟนคลับตอนนี้ก็ FC นะครับ 40,000 ร่วม 40,000 นะครับ ขอขอบคุณกดแชร์กดไลค์ให้เรากดติดตามด้วยนะครับ ทางทีมงานวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ